สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะหายไป2วันนะเพราะว่าอะไรวันนี้ไปพักผ่อนมานะคะ ช่วงที่พักผ่อนนะคะหนิงได้รับวิดีโอไม่ใช่ได้รับวิดีโอได้รับโทรศัพท์แล้ววิดีโอคอลนะคะกับน้องคนหนึ่งเนาะที่ได้เดินทางมาอยู่ต่างประเทศเนาะค่ะ ได้มาอยู่อเมริกากับสามีนะคะแล้วก็สามีเนี่ย เป็นคนที่แบบแกบอกว่าสามีแกก็ไม่ใช่ไม่ได้ร่ำรวยอะไรนะคะก่อนที่จะเดินทางมารู้ไหมรู้ค่ะว่าสามีไม่ได้ร่ำรวยอะไรแล้วก็ตัดสินใจแล้วก็ตกลงกันแล้วนะคะว่า จะเดินทางมาอยู่อเมริกาแล้วจะพยายามหางานทำเพื่อที่จะได้เอาค่าใช้จ่ายเขาเรียกอะไรรับผิดชอบค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่อยู่ไทยนะคะให้พ่อให้แม่ให้ลูกเต้านะคะก็ตัวเองรับภาระตรงนี้ไปนะคะสามีก็บอกอยู่แล้วว่าเธอมาเธอต้องทำงานนะ ฉันไม่มีเงินที่จะมา support เธอเยอะแยะมากมาย ไอ้ตรงที่การใช้ชีวิตกับสามีฝรั่งเนี่ยมันไม่ได้เป็นอุปสรรคอะไรเลยแต่ที่มันเป็นอุปสรรคคือครอบครัวที่ไทย ก่อนจะพูดต่อไปนะคะฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตามหนิงด้วยอย่าลืมกดแชร์วิดีโอเพื่อเป็นกำลังใจให้หนิงแล้วกันนะคะ คนที่มีคอมเมนต์หรือว่ามีความคิดเห็นต่างหรือมีประสบการณ์หรือมีคนใกล้ตัวที่เป็นแบบนี้นะคะเหมือนเรื่องราวที่หนิงจะพูดคอมเมนต์ด้านล่างเพื่อเป็นแนวทางให้กันเหมือนเดิมเรามาร่วมด้วยช่วยกันนะคะ น้องบอกว่าใช้ชีวิตกับสามีฝรั่งเป็นอะไรที่แบบว่ามีความสุขมากๆนะคะ ถ้าเราน้องบอกว่าถ้าหนูเนี่ยไม่มีครอบครัวที่ไทยไม่มีลูกเต้าไม่มีพ่อแม่ที่ต้องเลี้ยงดูหนูอยู่คนเดียวเนี่ยสามีหนูเลี้ยงหนูได้สบายเลย นะคะ แล้ว ที่มาพูด อยากจะมาแนะนำอยากจะมาแชร์ประสบการณ์ที่ตัวเองได้เป็นนะคะแล้วก็มาถามหนิงแกบอกว่าก็ถามหนิงด้วยว่าหนิงเป็นไหมอะไรเงี้ยเนาะหนิงและถ้าถามหนิงแกก็เริ่มรู้แล้วแหละว่าตามหนิงมาทุกที่แกรู้แล้วว่าชีวิตหนิงเป็นยังไงนะคะโอเคเรามาพูดต่อของเรื่องของนี้ครอบครัวที่ไทยเนาะครอบครัวที่ไทยเนี่ยที่น้องให้เนี่ยเดือนนึงน้องทำงานทำร้านอาหารไทย นะคะร้านอาหารไทยเนี่ยถามว่าได้เงินดีไหมมันก็แล้วแต่ที่บางที่ก็ดีบางที่ก็ไม่ดีนะคะแต่น้องที่ทำเนี่ยน้องทำอยู่เมืองเล็กๆก็เป็นรายได้อยู่พอสมควรที่ได้ รายได้ที่ทำงานมาเหนื่อยเนี่ยนะคะสามีไม่แตะเลยและสามีก็ไม่พูดสามีรับผิดชอบชีวิตของน้องแต่เขาบอกว่าชีวิตครอบครัวเธอเธอต้องรับผิดชอบเอง นะ เพราะแค่เราคนเดียวเนี่ยเขาก็แย่แล้วเพราะการใช้ชีวิตในเมืองนอกไม่ใช่ถูกนะคะค่าครองชีพแพงเนาะยิ่งอเมริกายิ่งแพงนะคะยิ่งอยู่ต่างจังหวัดก็แพงเหมือนกันค่าใช้จ่ายเยอะแยะมากมาย นะอ่ะเรามาพูดต่อในเรื่องตรงนี้สำหรับน้องบอกว่า ทำงานมาได้ เจียดช่วยสามีส่วนหนึ่ง เอาไว้ใช้ส่วนตัวตัวเองส่วนหนึ่ง อีกส่วนหนึ่งส่งไปให้ที่ไทย ส่งไปให้ที่ครอบครัวไทยเนี่ย เยอะกว่าที่เก็บไว้ใช้แล้วก็เยอะกว่าที่ เอาแบ่งไว้ให้สามีได้ช่วยกันในการใช้จ่ายในชีวิตประจำวัน ป่านนั้นก็ยังไม่พอ ครอบครัวที่ไทยเรียกร้องเห็นได้เยอะก็จะเดือนต่อไปก็จะเอาเยอะ อันโน่นอันนี้อันนั้นมันเยอะเกินเหตุ แล้วมันเยอะไม่ใช่เยอะเกินเหตุคือเยอะเกินกำลังที่น้องจะหาได้นั่นเองนะคะคำว่าเกินเหตุของหนิงเนาะ ทีนี้น้องก็เลยบอกว่า บอกแม่ว่าแม่ ไอ้ที่ปกติเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยเราก็ไม่แม่ก็ไม่มีเงินก้อนนี้นะเราก็ไม่เคยได้เงินก้อนนี้ไว้ใช้ <coughs> หรือหนูส่งให้เลยนะ ทำไมค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นเยอะขนาดนี้ แม่ก็ใช้ให้มันระวังระวังหน่อยคือแบบเอาง่ายๆคือ เขียมหน่อยนั่นแหละคือพูดกับแม่ก็โดนแม่ด่ากลับมาซีแบบด่าแบบเสียคนเลยอะแม่ได้ดีแล้วอะสบายแล้วเนี่ยกะจะทิ้งพ่อทิ้งแม่ทิ้งลูกมึงใช่ไหมคือด่าแบบ โดนด่าแบบเสียใจมากน้องบอกหนูเสียใจมากพี่หนิงอะไรเงี้ยหนิงก็ไม่รู้จะพูดยังไงอะนะคะหนิงอยากจะบอกหลายๆครอบครัวเนาะหรือว่าเมียฝรั่งหลายๆคนที่เจอเหตุการณ์แบบนี้เราแก้ที่พ่อแม่ไม่ได้หรอกค่ะเราจะไปบอกเขาไปว่าเขาด่าเขาคืนก็หาว่าเราเป็นลูกกตัญญูถูกอะกตัญญูถูกป่ะเราก็ไม่กตัญญูอีกคือเราแก้ตรงนั้นไม่ได้ทีนี้แก้ตรงตัวเราค่ะหนิงจะบอกวิธีถ้าเป็นหนิงหนิงจะแก้ตรงตัวหนิงแก้ยังไงล่ะ ซึ่งวิธีนี้คือหนิงก็บอกน้องไปแล้ว แก้ตรงไหนแก้ตรงตัวเรา เราเคยให้เท่าไหร่ ให้เท่าเดิมถ้าเราหาได้เท่าเดิม เคลียร์เนาะอันนี้คือเข้าใจหนิงพูดทีละขั้นทีละช้าทีละตอน ให้เท่าเดิมถ้าเราหาได้เท่าเดิมถ้าเราหามากหาได้มากค่อยให้มากแล้วถ้าโดนว่าโดนด่าโดนอะไรก็แล้วแต่เงียบค่ะ เถียงไปก็เท่านั้นด่าไปก็เท่านั้น แต่ถามว่าเขาเคยอยู่ได้ด้วยจำนวนเท่านี้ ต่อไปเขาก็อยู่ได้ เชื่อหนิง คุณต้องรู้จักที่จะ เขาเรียกอะไร รู้จักที่จะ manage น่ะรู้จักที่จะ จัดการว่า ครอบครัวเราเป็นยังไง ตัวเราเป็นยังไง เรารู้ ว่าประเทศเราเป็นยังไงเราอยู่มาจนแบบ 40-50 ปีเรารู้อ่ะตอนนี้ค่าไฟอาจจะแพงค่าไฟอาจจะแพงซึ่งมันเป็นการที่กำหนดไม่ได้ทำไมมันจะกำหนดไม่ได้ตัวหนิงถ้าได้เป็นหนิงบอกว่าถ้าค่าไฟแพงแม่ก็ เจียดหน่อยลดในการใช้อะไรเราลงหน่อยแล้วละกัน ถ้ามันลดไม่ได้ ก็ต้องให้มันอยู่ในจำนวนเงินที่ให้ก็ต้องไปลดอย่างอื่นมันมีอยู่แล้วค่ะการใช้ชีวิตของแต่ละคนค่าใช้จ่ายมันลดได้บางอย่างอยู่แล้ว ถ้า ลดเรื่องการที่ ค่าใช้จ่ายในบ้านไม่ได้ก็ลดการซื้อหวยหนิงถามน้องว่าแล้วพ่อแม่น้องซื้อหวยไหมเขาบอกว่าโอ๊ยตัวดีเลยพี่หนิงงวดนึงงวดนึงนี่ใส่กันแบบเต็มที่เลยนั่นแหละ เขาไปหมดเงินกับไอ้ตรงนั้น เพราะฉะนั้น ถ้าเขาจะเล่นอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปสนับสนุนเขา ให้เท่าที่เราให้ได้ เพราะฉะนั้นเขาต้องจำกัดวงเงินที่เขาจะเอาไปเล่นแบบเสียเปล่าแบบนั้น ถ้าเล่น100 200เราก็ไม่ว่า แต่ถ้าเล่นเป็น 2-3 หมื่นเงี้ยก็ไม่ไหว เพราะเงินที่ให้มันก็จะไม่พอถูกปะคะนี่คือสิ่งที่หนิงบอกจำกัดตรงนั้นให้เวลา ถ้าใครมีความเห็นต่างคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ ให้เท่าที่ทำให้ได้ อย่าไปแบบตามใจทุกอย่าง คนที่ทุกข์ก็จะคือคุณ หลังจากที่เราจำกัด หรือว่าเราไปอะไรมากมายเกินไปเนี่ย สามีฝรั่งเราเขาก็จะแบบเฮ้ยอะไรมันเยอะเกินไป ถูกปะคะเพราะค่าใช้จ่ายในชีวิตเราเราก็ต้องกินเราก็ต้องอยู่เหมือนกัน ไม่ใช่ว่าเมียฝรั่งเป็นเมียฝรั่งแล้ว จะมีเงินหล่นไหลหล่นลงมาตลอดไม่ต้องทำงานมันก็ไม่ใช่ เราก็ต้องทำงานนะคะ เหนื่อยนักบางทีเราก็ต้องให้ชีวิตเราบ้าง ให้รางวัลชีวิตเราบ้างนะคะ อย่าแบบเป็นเมียฝรั่งมือใหม่เนี่ยเข้าใจแหละ แต่ไม่ได้หมายความว่ามันใหม่ที่นี่ แต่คุณครอบครัวคุณต่างหากที่ทำให้คุณเดือดร้อน ไม่ใช่สามีฝรั่งนะคะ มีเยอะแยะมากมายที่เป็นแบบนี้ ครอบครัวทำให้เราลำบากก็เยอะนะคะ ก็จัดสรรปันส่วนลองดูนะคะ แล้วชีวิตเราก็จะดีขึ้นนะคะ ไปแล้ว